ก็กราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินโดเดนะฮะ เอ้ย เอาพูดใหม่ ก็กราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งแต่งสวยด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะพามาดูโกดังผมนะฮะ ก็คือเป็นใต้โต๊ะผมเลย อันนี้คือโกดัง โกดังแรก ก็มีรถหกล้ออยู่ 10 คัน แล้วก็มี นั่นก็คือหกล้อแม่ลูก หกล้อแม่ลูก แล้วก็มีรถปูน แล้วก็มีรถพ่วงนะ เห็นไหม แล้วมีรถพ่วง นี่ก็เป็นตัวลูกของรถไถนะฮะ ไม่ใช่รถไถคันนี้นะ อีกคัน เดี๋ยวพาไปดูกัน ก็เป็นรถไถคันนี้ เอ้ย เป็นลูกพ่วงคันนี้ ผมก็กำลังซ่อมไถอยู่ นี่ก็เป็นรถแห่นะฮะ นี่ก็เป็นรถพ่วง นี่ก็เป็นรถพ่วง พ่วงก็มีอยู่ห้าคัน และลูกพ่วงก็มีอยู่สี่คัน อันนี้ไม่ใช่ นี่เป็น อันนี้ก็มีที่ใส่พ่วงเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ อันนี้ไม่มีพ่วง จะใช้พ่วงของคันไหนก็ได้ในนี้ หรือว่าจะใช้ของหกล้ออีกสองคันในนั้นก็ได้ เห็นไหม สองคันในนั้นก็ได้ อันนั้นก็ไม่ใช้ไม่ได้หรอก ต้องใส่แบบนี้ เนี่ย เห็นไหม ต้องใส่แบบนี้อย่างเดียวเลย และอันนี้ก็คือโกดังของผม อันนี้ผมเอาใต้เตียงเลยนะฮะ ใต้เตียงเลยนะฮะ นี่ก็มีเทรลเลอร์อยู่สี่คัน อันนี้ผมเปลี่ยนโสมใหม่ใส่หมวกและเปลี่ยนเป็นใส่กระจกย่น เพราะมันเหลือกระจกนาซาใช่ไหม มันเหลือกระจกนาซา ผมก็ใช้ เอามาใส่คันนี้เลย หกล้อก็ไม่ค่อยขับนะ ผมว่า ก็เอามาใส่อันนี้เลย มาใส่เลย ก็เอามาใส่หกล้อเลย อันนี้ผมก็เอาไว้หน้านี้ ผมก็เอาเสียงงื้อออกนะ นี่ก็เป็นล้อมันหลุด เห็นไหม ล้อมันหลุด ไม่ค่อยเล่นนะครับ หกล้อ ถ้าเล่นอยู่บางคัน อันนี้ก็เปลี่ยนโสมกระบะใหม่ กระบะนี้เป็นกระบะของตัวลูกของคันดำ กระบะโสมเก่านะของคันดำ ตอนนี้มันเป็นพ่วงตัดล้อ นี่ก็มีแมคโครอีกสองคัน แล้วก็รถตัก แล้วผมก็พามานี่นะครับ ผมกำลังทำตะคองอยู่นะ ไหลออกมาจากตรงนั้น ไหลลงมา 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 นี่ผมก็จะเอาดินออกจากตรงนี้นะ ขึ้นมา เอาดินออกขึ้นมา ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะ นี่เป็นแมคโครฮะ แมคโคร แมคโคร คันนี้ไม่ได้ใส่กระจกนาซา อันนี้คันของผม คันนี้เป็นของผม คันที่ใส่กระจกนาซาเป็นของเพื่อนผม นี่เป็นคันของผมนะ ก็สติกเกอร์ไม่มีหรอกครับ สติกเกอร์มันลอกออก ก็พาไปดูรถแมคโครอีกสองคันนะ ผมไม่ดูแมคโครอีกสองคันแล้ว นี่ก็เป็น ผมไม่ต้องใส่ครับตรงนี้ ดึงออกเลย แต่ผมช่างมันนะครับ นี่ก็เป็นแมคโครตัวเล็กเลย ตัวเล็กเลยนะฮะ จะหมุนง่ายหน่อย นี่นะ หมุนง่าย ฝาปิดของเขาหาย ฝาปิดของน้องผมหาย นี่ก็เป็นนาซา แล้วก็กระจก แล้วก็ใส่หมวก อันนี้ก็เป็นรถตัก ขี้ตมเต็มเลย ท่อหายไปไหนไม่รู้ฮะ ท่อหายไปไหน นี่ก็โม่ อันนี้ก็ยังไม่ใส่ท่อเลย อันนั้นก็ท่อ 83 อันนี้ก็ท่อ 83 อันนี้น่าจะใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวนะ หม้อก๋วยเตี๋ยว รู้ไหมครับ ทำไมผม <laughs> เปลี่ยนคันนี้ เพราะว่าคันนี้ ผมว่าในเนี่ยมันมีแต่ใส่กระจกนาซาเยอะ และอันนี้ก็เป็นกระจกของเดิมๆ ของที่มันเป็นรถดั้มอ่ะ ผมเปลี่ยนจาก ผมทำคันขาวอ่ะ ขึ้นมาผมใช้ตัวของมัน ตัวของคันนี้ แล้วดั้มใส่ตัวลูกอ่ะ ก็เป็นดั้มของคันนี้ แล้วพอผมทำคันนั้นแล้ว ผมเหลือหัวกับกระบะ ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไปทำอะไร ผมก็เลยเอามาทำตัวนี้เลย รถเทรลเลอร์ รถเทรลเลอร์ นี่ก็เป็นเทรลเลอร์ เอ้ย ไม่ใช่ เป็นเทรลเลอร์ที่ซื้อมา นี่ก็เป็นคันละประมาณ 220 บาท น่าจะประมาณ 220 บาท มันจะเป็นแมคโครนะ แต่แมคโครคันขาวผมนี่ มันไม่ใช่ของคันนี้ ถ้าคันนี้ส้ม รถแมคโครก็ส้ม ถ้ารถแมคโคร ถ้ารถเทรลเลอร์ เอ้ย ถ้าแมคโครขาว รถเทรลเลอร์ก็ขาว ขาวไปเลย แล้วก็อะไรล่ะ แล้วก็มันมีอยู่สามแบบ ก็คือแบบธรรมดาแบบนี้ แล้วก็แบบสีขาว แล้วก็แบบรถทหาร เพราะว่าถ้าแกะลายทหาร สติกเกอร์ลายทหารออก ผมว่าน่าจะเป็นสีน้ำตาล หัวน่าจะเป็นสีน้ำตาลมั้ง ผมไม่รู้ ผมเคยเห็นแต่แบบ รูปใต้กล่อง ผมก็เคยเห็นนะ แต่ผมไม่ได้ซื้อหรอก ผมไม่ชอบ ส่วนมากผมจะชอบสีส้มมากกว่า เห็นไหม อันนี้ผมเปลี่ยนโฉมใหม่แล้ว อันนี้สิบล้อสายย่น ผมว่าถ้าผมเปลี่ยนหัวนี่ แล้วก็เปลี่ยนตัวขึ้นแมคโครนี่ ผมว่าน่าจะเป็นเหมือนท็อปแท็บเลยนะ แล้วก็เอาอันนี้ออก นี่ ผมก็เอาอันนี้ออก แล้วก็ทำที่เปิดฝาใหม่ ทำอันนี้ ผมว่าน่าจะเหมือนเลย น่าจะเหมือนอยู่นะ น่าจะคล้ายๆ ด้วย ก็อย่างนี้ครับ มันไม่พอ 7 นาทีแล้ว เดี๋ยวผมจะไปขับแมคโครดีกว่า ผมจะไปขับแมคโครสีฟ้าแล้วกัน สีขาวผมให้น้องผมขับดีกว่า นี่ผมก็จะเอาดินที่ตะคองออกนะ อันดินที่มีอย่างเงี้ย ผมจะเอารถไถมาไถออก ไถลงมาตรงนี้เลย แล้วพอไถลงมา ผมก็จะเอาแมคโครคันเนี่ย ก็ครับ